สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รับชมครับ ณัฐ ชาแนล นี่ครับ วันนี้ผลิตเครื่องกลึงครับ เครื่องกลึงไม้ครับ นี่ครับ นี่เป็นไม้ครับรองเป็นหมอนครับ นี่ตะปู นี่ครับ เอาแบบง่ายๆครับ นี่มอเตอร์เก่าๆครับ สะพานไฟ นี่ครับมีสาย เอาสองเส้นพอ จะได้เปลี่ยนแปลงครับ แบบเดิมจากเดิมครับเป็นไม้ นี่ครับของเดิม แบบเดิมๆครับ มันเท่ากับไม้ตะเคียนครับ อายุ ก็ หลายปีนะครับสิบกว่าปีนะครับผุนะครับ เลย เปลี่ยนแปลงใหม่ นี่ ครับ เอาไว้กลึงไม้ครับ มองเห็น นี่ครับ ราง รางยาวมากครับ ครับ นี่ครับเดือยจับ ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ หมุน ถ้ากลึงไม้สั้นก็ก็ขยับออกได้ครับ กลึงไม้ยาวก็ได้ครับ นี่ไง นี่ครับ ที่ที่ผมทำไว้ เป็นช่องยาวนี้ เพื่อสำหรับกลึงลูกกรงบันไดครับ บันไดมาเอ่อบันไดบ้านครับ นะครับ ถ้าถ้าจะกลึงหัวกรงนกก็ ก็ประมาณนี้ครับยี่สิบเซน ครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูครับ เพิ่งเสร็จครับ ยังไม่ได้เริ่มงานกลึงครับแต่ว่าเป็นการสาธิตให้ เพื่อนๆได้รับชมก่อนครับ เอาแบบ บ้านๆครับเครื่องกลึงไม้ บ้านๆโอเคครับลองดู นี่ครับ นี่หูล็อกครับ นี่หูล็อก นี่หูล็อก ขึ้นนะครับ หมุนกลับทิศทางได้ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนครับ เครื่องกลึงไม้แบบบ้านๆครับ สวัสดีครับ